สบายดีทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องกระแตกันนะคะ วันนี้ เราจะพามาหาปลานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นคลองซาวนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะทุกคน ดูกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวป่ากันนั้นนี่ค่ะ อันนี้คือป่ายางนะคะทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็คือน้ำคลองซาว นี่นะคะ ค่ะ วันนี้ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ก็กรีดยางสามสวนวันนี้ก็ได้มาลงคลิปนะคะ แล้วก็มากินข้าวป่าด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ค่ะ บรรยากาศ มาหาปลา มากินข้าวป่ากันนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแต่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ